คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับ อยู่ในค่าย PG อีกแล้วนะทุกคน โอเค เกมนี้ก็เป็นเกมแบบ พวกอัญมณีอะไรพวกนี้ Jewels of Prosperity นะครับผม โอเค ทุน 500 bet 18 เหมือนเดิมไหม มีไหม bet 18 มีนะครับทุกคนก็จัดดิ รออะไร auto ไป 30 step เดิมไปก่อนเลยนะครับผมก็ step นี้ได้ถอนอยู่แล้วมาดูกันว่ารอบนี้เป็นยังไง โอ้โห ดอกนี้ 68 นะครับผม มา ไม่ลองไม่รู้นะ ยังไงเอ่ย scatter ตัวที่ 3 มาหรือเปล่าครับ มา ไม่มานะครับ ดอกนี้ก็ยัง เฮ้ย ไม่มานะครับทุกคน เสียวๆโอ้โหแล้วก็เพิ่งมาตอนนี้เนี่ยนะ โอ้ my god โอ้โหคิวเต็มช่อง 108 ครับ ก็เล่นอยู่ในช่วงเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างมาดูกันสำหรับใครที่สาย PG นี่บอกเลยว่าช่วงนี้แอดเล่น PG บ่อยมากนะครับผมก็ไปดูไว้ได้เลยนะครับ ว่าแอดเล่นอัปเดตเกมไหนเวลาไหนนะครับผมอันนี้เรามาแบ่งปันกันเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะครับกิจกรรมมาเยอะเลยนะครับทุกคนจ่อแอดแล้วนะครับ คือแอดลงไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ มีให้เล่นเรื่อยๆนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเจอกับแอดโอเคมาดอกนี้ขอทีเถอะมา ช่องที่ 6 ช่องสุดท้ายครับ แล้วก็ยังเอ้ย เป็นไง มาจริงว่ะทุกคน113ก่อนเข้า free game เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้สัญลักษณ์อะไรนะครับผมสัญลักษณ์ก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะครับถ้าสมมุติว่าเราได้อะไรเนาะ แบบเหนียวหนึบเลยเขาบอกโอ้โหสัญลักษณ์นี้เหรอเป็นสร้อยแชกงเย่ๆนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นสร้อยแบบ กังหันจีนเนาะใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเป็นจีนๆนะโอเคก็ยังไม่มีลงมานะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวนี่ไงเพิ่งจะมานะครับทุกคน โอ้โห มา เอามีข้างหน้าด้วยเหรอข้างหน้าไม่ได้นะข้างหน้าเขาไม่เปลี่ยนเป็น Y ให้นะครับแถบแดง โอ้เพิ่งมาเนี่ย Y วายตายแล้วครับ <laughs> ไม่ใช่ เอาบวกสปินอีกหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้มาเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนเลยมาเดี๋ยวมาดูกันว่าปิดสวยหรือเปล่านะครับสำหรับรอบนี้นะครับทุกคนตอนนี้เป็น super mega ไป900ก่อนเลยมา โอ้โหแป๊บเดียวกำไรมาแล้วไปอีกรอบรอบสุดท้ายปิดสวยๆหน่อยเอ้ยลงมาเพิ่มสวยจัดเลยดีกว่าทุกคนแบบนี้ ตัวไปดี super mega ไปอีกดีครับ 1,278 ตอนนี้ก็เป็นอุ้ย อ่ะเป็นไง เข้าถูกจังหวะนะครับทุกคน อันนี้ลองมาซ้ำยุทธดูนะครับ <laughs> เอ้ยใช้ได้ผลอยู่นะครับยังนะยังได้เรื่องอยู่นะได้ถอนยังมีปุ่มถอนอยู่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวแอดก็เอาแค่ 3,000 พอเพราะว่ากำไร 2,500 แล้วไม่เอาก็ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เรามีนัดกันด้วยนะครับทุกคนก็ก่อนขึ้นไลน์นะเราลองมาแวะดูเฉยๆนะครับก็รอดเฉยเลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับรูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับแล้วก็กิจกรรมนะจบจากกิจกรรมที่มีอยู่ตอนนี้มีอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะโอเคบายครับผม